เจ้า ทางหาชนมาซะ มานี่ค่ะ
ตัวอะไร นี่คือตัวอะไรเอ่ย
ที่ดินเต็มดินอะไร
ไม่เห็นตัวอะไร
อ้าวเกิดขาดสรุป
นี่คือ
มันชุดสำเนียง
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า หนู
สุดแล้ว
ไม่กล้าจับมันมันกลัวมันกัดเพื่อนเฮ้ย เพื่อนมันกัดนะ
อย่ามาบอกใส่
อีหลีมันกัดอีหลีเพื่อน
อย่ามาบอกใคร
ดูลองลองลองเปิดแฟลช เห็นไหม ไม่เห็นเลย เห็นแล้วแล้ว เห็นแล้ว ไม่เห็นเลยมันคาดาง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะเพื่อน
คาดาง
มันคาดาง
เอ๊ะจะฟงดองมาดอกจะได้ขุบมัน
จะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามัน มีตัวลักษณะเช่นไรหนูนะ เฮ้ยมันจะออกมาได้
กัดมึง
ผมจะสอดกล้องเข้าไปนะฮะ ดูดูดู
โอ้ยมัน
โอ้ตัวนี้ครับ หนูก็มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นตัว
หากินหมานครับเนี่ย
หากินหมาน หากินหมานครับ โดยการ
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าไปเอา ไปเอาน้ำพ่อเฒ่ามานะฮะ ไม่ได้ดักอะไรเลย โอเคครับผม
หาได้แล้ว หาได้แล้ว
ปิดไปเหมือนเดิมครับ ตอนเย็นจะทำเมนูผัดเผ็ด